เดี๋ยวเงินให้น้องต้นตัดผมก่อนพี่น้องเด้อเนาะ
เนาะ เอาให้น้องต้นไปตัดผมก็ไปกินเพอตอน สายๆจังหน่อยเนาะ
นี่เด้อพี่น้องเนาะ
คนละครึ่งเด้อ
<laughs> ผู้ละเกิน
อ่า
นี่เดี๋ยวพ่อจะดอกขาตัดผมก็กินไปให้ตัดได้
แม่น
ให้ตัดให้คือว่าตัดอันชำบ้านชำเมืองก่อนก็ได้
ตัด
แม่น
ก็เฮาสิเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเด้
แม่น แบบว่ายิ้มบ่
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเบิดสู่หม่องสู่บอนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับเบาลิคือเก่าพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮามาเฮือนน้องต้นอีกพี่น้องมาแจ้งข่าวข่าวแหละให้น้องเพิ่นเตรียมไปไทยเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันพี่น้องมีแต่ว่าติดตามเด้อพี่น้องเนาะติดตามเคสนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาแหน่เด้อพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปรับไปชมนำกันเด้อไป เอาโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ฮะ แม่น
มื้อนี้ก็มากับเฮียบอสคือเก่าแหละแต่ว่ามื้อนี้มีข่าวก็คือทางด้านพ่อตี หรือว่าหลวงพี่หลวงพ่อตีเนาะ
หลวงพี่หรือว่า
หลวงพ่อเพราะว่าเรา
ครูบา
มีลูกนี่
ครูบา เพิ่นบวชถึงเด้
แต่ว่าใดพี่น้องเนาะเอิ้นหลวงพ่อก็ได้
ภาษาไทยเอิ้นครูบาก็เป็นหรือว่าหลวงพ่อครูบา
แม่นถ้าหลวงพ่อนี่ที่คนเคยมีลูก ได้ถ้าหลวงพี่นี่คนกำลังบวชบ่ทันมีลูกนั่น
แม่นบ่
ถ้าญาทาน เป็นญาทานนี่
แม่นบ่บ่จักเรื่องแบบนี้ก็บ่อธิบายเซ่าๆ
บ ถ้าอยู่ลาวน่ะฮู้จักอยู่
ๆเออ
คันคนเคยมีลูกนี่บวชทำใดก็บ่เป็นญาทาน
แม่นบ่
บวช100 ปีก็บ่เป็นญาทาน
แม่พ่อเนาะ
เอ้าสบายดีน้องต้นสบายดีโอ
โอ้
เดี๋ยว ไอ้บอกให้ไปตัดผมยังบ่ไปตัดอยู่
ยังบ่ได้ไปเลย
มีแต่ว่าไปตัดผมเนาะ
แม่น
คันอัน
ทาง พวกอ้ายถ่ายคลิปแล้วสิเอาเงินให้เนาะมื้อนี้เนาะพอได้ตัดผม
เขาจับได้
ผมยาวเนาะ
จังว่าแล้วตัด
เป็นได้น้องต้นกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ยังนะ
โอ
ยังบ่ได้กิน
อ๋อหาก้เวลา 11 โมงเนาะ
แม่นยังบ่ทัน
11 โมงแล้วนี่10 โมงปลายแล้ว
โอ้ก็ยังบ่
10 โมงปลายเกือบ 11เนาะ
ถ้าไปอยู่น้ำอันหลวงพ่อนี่คือสิได้กินขนมดูอยู่ คนมาใส่บาตรเนาะ
แม่น แม่น เป็น
อัน
ได้ความรู้สึกพ่อนะตอนนี้นะ ได้ยินข่าวว่า
เรามามุกดาหารเนี่ย
เราเตรียมพร้อมเตรียมมารับเด้เนาะ
แม่น
แบบว่าเพิ่นน่ะภูมิใจแบบว่าจนนอนบ่หลับพุ่นละเนาะ
แม่
เมื่อคืนนี่
ลูกชายเดี่ยวดิ
อืม
ดีใจอยู่ว่าได้เจอพ่อได้คุยกับพ่อเมื่อคืนนี่
ดีใจ
ตื้นตันใจอยู่บ่ เพิ่นเด้เพิ่นดีใจอยู่บ่น้อง
ก็ดีก็คือสิดีใจแฮงนะโทรมาก็บ่อยากว่างเลย
เออแต่เจ้าก็ต้องเปลี่ยนแปลงอันนั้นได้ตัดผมอาบน้ำอาบในทาปงทาแป้งเฮ็ดเป็นบ่าวไปพุ่นดีบ่ดีมีผู้สาวไทยพุ่นเนาะ
แม่ โยหุ่นห้อยตอนนี้ก็จ้อยผอมเนาะ
แบบพุ่นว่าใดพ่อเจ้าตะกี้
อืม ได้ยินคนไทยบ้านเว้าเนาะ
ก็เว้า แม่น คือการทำกระดูกเพิ่นว่าน่ะ
<laughs> ทำกระดูกก็ได้
เออ กระดูกก็คือหั่นน่ะ DNA ทุกอย่าง
เป็นไงน้องต้นได้คุยกับแม่ลงตัวแล้วบ่บัดนี้
แม่นก็แม่โทรมาคืนนี้ก็รับสายแม่บ่ไปอยากไปก็ไปหั้นนะ
แต่ว่าอย่าขาดการติดต่อกับแม่เด้อบ่ล่ะวะ
แม่น
อ๋อ
ไปก็โทรมาหาแหน่เหรอ เออโทรอยู่ดอกว่ะ
บ่
เราเป็นห่วงยังเป็นห่วงเป็นใยอยู่นะเนาะ
บ่รู้เลย
แต่ว่าไปอยู่นำกันบัดมันคือเว้าหั่นละเนาะ
แม่น
อ๋อ
เดี๋ยวนี้นะเรามาฮอดอันเรามามุกอันเพิ่นมามุกว่าซั่นซะรวมเฮียบอสมีโทรศัพท์สองหน่วยบ่เดี๋ยวนี้
โทรศัพท์เมียได้เอาโทรศัพท์เมียมา
โอ้เฮียบอสนี่โหดอีหลี
ที่อ่านคอมเมนต์หนึ่งให้พังนี่น่าจะเป็นคอมเมนต์อัน ของอันหลวงพ่อ
เรา
ที่
น่าจะเบิ่งบ่
จับเบิ่งสิเบิ่งนะ
เพราะว่าเราบ่ได้เล่นเฟซเนาะ
แล้วน่าจะเบิ่ง คอมเมนต์นี่นะ แบบว่าเราเพิ่นน่ะส่งถึงกับอัน ลูกเพิ่น
ไปเบิ่ง
สงสัยเพิ่นอยากให้ลูกเพิ่นได้อ่านได้ฟังนำนี่ล่ะเพิ่นจึงเม้นแบบนี้
เจ้าก็เข้าสตูดิโอติมันจะหาเห็นง่ายหรือ
เข้าสตูดิโอบันได เบิ่งสิหาเบิ่งแล้วสิไปนั่งอ่านให้เราฟังเนาะ
อ่านอยู่นี่ดูล่ะ
อืม
หาหยังไงนี่
หานะนั่นแล้วมันสัญญาณบ่มีนี่นะ
โอ้ยเฮียบอสนี่
<laughs> สัญญาณบ่แฮงลักเก้าตัวนี้นะ
ถือว่าน้องต้นก็มีจิมี รอยยิ้มเนาะช่วงนี้นี่เฮามาเนาะแต่เก่าบ่มีรอยยิ้มเลย
แม่น สัญญาณบ่มีเบิ่งเปิดเอาน้ำเครื่องนี้กัน
นี่ คือเก่าหั้นแหละ
ว้าเครื่องนี้มันเป็น
เฮียหยองคอมเมนต์หยังนะ
เดี๋ยวเอาวน
เฮียหยองนะดิ
น้ำลาวก่อนมัน
นี่
คลิปแท้ครับอัดมาแล้วจังแอดมินน้ำลาวใหม่เนาะ
เป็นเฮียเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ เอิ้นเฮียเบิด
อ่า ไผเนาะ
อ้าวยากแต่เฮียบอสเอ้ย
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว สิอ่านคอมเมนต์ให้น้องฟังน้องเขาสิรู้สึกจังใดหั้นนะบ่าวโอ
อ๋อ
เพิ่นเขียนมายาวๆ แล้วสิให้เฮียโออ่าน เพราะว่าอ่านบ่ชำนาญปานใด เพราะว่าบ่เป็นปานใดภาษาไทยภาษาลาวพอได้ เล็กน้อย
ไปเอามันได้ นี่เขานี่เขานี่จะตอบแล้วคอมเมนต์นะ
ตอบแล้ว
เออตอบว่าอย่างนั้นเบิ่ง
อ่า
ไกลบ่ คืนนี้บ่แล้วคอมเมนต์
จักเลย ผมคืนนี้ละ ประมาณนี้ละแรงวานนี่นะ ประมาณนี้เป็นตอนแรงวานนี่ ลูกเอ้ยลาวเพิ่นว่า
อยู่ในคลิปใด
คลิปอัน ตัวนี้
มาหาเบิ่งมันนี่ นี่จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เฮียบอสนี่บ่เข้าใจพี่น้องเอ้ย
อันนี้บ่ ต้นเอ้ย หรือว่าไดนี่
คันโตมาเบิ่งคลิปฟังพ่อเด้อลูก หลา เบิ่งกี่อันนี่
อ๋อ นึก
เอาพังเด้อน้องต้น พังเด้ออ้ายสิอ่านสู่ฟังว่ะ
คอมเมนต์นี้เนาะ
คอมเมนต์หนึงเนาะว่าถ้าบ่ฮู้ว่าไผดอก
ที่ส่งมาให้กำลังใจน้องต้นเนาะ
แม่นต้นเอ้ยคันโตเข้ามาเบิ่งคลิป พังพ่อเด้อลูกหลาบ่ว่าอดีตตอนอยู่ลาวโตสิเป็นจังใด พ่อไปอยู่ไทยกับพ่อแล้วโตก็ต้องปรับปรุงตัวเองใหม่ บ่ว่าอยู่ไสถ้าเฮาบ่เอาการเอางานก็อยู่บ่ได้คือเก่า ทุกสิ่งอย่างก่อนจะได้มามันก็ต้องลงมือเฮ็ดและลงแรงเท่านั้น ต่อจากนี้ไปอนาคตของลูก อยู่ในมือของเจ้าแล้ว อย่าไปฟังคนอื่นต่อว่า เฮาอย่างนั้นอย่างนี้เด้อมันทำลายกำลังใจตัวเอง สู้ๆเด้อเปิดโอกาสให้ตัวเอง อย่ายอมแพ้ ต่อโชคชะตาเด้เพิ่นให้กำลังใจเจ้าเด้นี่นะ
แม่นมีผู้คนมาให้กำลังใจน้องต้น
แม่น
ก็ว่าแม่นเนาะ
แม่นพี่น้องเนาะ ถือว่าสุดยอดนะเนาะ
แม่น หลายๆ FC ก็มี คนหลั่งแห่กันเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะ
แม่น ก็สุดยอดนั่นแหละถ้าเป็นอย่างนั้นก็
แม่น
น้องต้นมีความรู้สึกเป็นจังไดน้องต้น แบบถ้าไปแล้วนี่ สิให้เราเฮ็ดงานหางานให้บ่
ลาวเว้าว่าลงมาน่ะมีแล้วบ่อนอยู่น่ะว่าที่อยู่น่ะมีแล้วลาวว่า
อ๋อ
เราก็บ่ได้ถามต่อนะ
เออ เพิ่นว่าน่ะมีบ่อนอยู่แล้ว บ่ได้ถามต่อ แนวใดก็หาเราอะเนาะมีบ่อนอยู่แล้วนะเนาะ
แม่น
อ๋อ เพิ่นว่าง่ายๆเพิ่นรับประกันให้เนาะทางแม่เพิ่นอนุญาตแล้วบ่แม่จ้ะนะ
อนุญาตให้ไปแล้ว
อนุญาตแบบเต็มร้อยเนาะอ๋อ
คือนั่นไหนก็ให้น้องต้นนี่เนาะไปอนามัยเรื่องทรงผมเนาะ
แม่นแผลหนวดพร้อมเนาะ
แม่
มันรอ
แม่นก็สิ
เบิดเลยได้แต่นวด
ก็คือเสื้อผ้าน้องต้นนี่เพิ่นมีตัวเดียวเนาะ
อืม
กับเสื้อแขนยาวกับเสื้อแขนสั้นนี่เราเห็นเพิ่นใช้แบบนี้ตลอดเพราะว่าบ่มีเด้เนาะ
แม่น
เฮาต้องเฮายังไม่ได้โทรหาหลวงพ่อเนาะโทรหาหลวงพ่อเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่น เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดมีเสื้อใหม่ๆมาให้เพิ่นใช้ไปบ่เนาะ
เนาะ แม่น
มันบ่เป็นใช้แต่ตัวเก่าอยู่หั่นน่ะ
บ่ว่าสิให้หลวงพ่อข้ามมาเอาฝั่งนี้เลยเราต้องคุยกันก่อนพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเดินทางมาจังหวัดมุกดาหารเพราะว่าตรงข้ามกับมุกดาหารเด้เฮาอยู่น่ะ
แม่น
<laughs> น้องต้นโทรซิมไทยเป็นอยู่บ่
ก็
ซิมไทยบ่เคยใช้บ่เคยใช้
แบบ บ่เคยใช้จักเทื่อเนาะแต่ว่าก็คือบ่ได้เป็นหยังนะเนาะบ่ได้เป็นเกี่ยวกับไทยนี่เนาะ
บ่แล้วว่าจักสิมีวิธีใดจั่งสิเอาความแบบง่ายๆแบบบ่ผิดกฎหมายเนาะ
โอ้บ่ผิดดอกคำนี้แหละก็บ่ผิดดอก
เพราะว่าน้องต้นนี่รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนไทยอยู่แล้วเนาะ
อืม
บ่ตีเพิ่นเตรียมเอาเอกสารอิหยังใบรับรองไว้เตรียมไว้พร้อมแล้วปึ๊บความพุ่นแล้วแม่นเพิ่นนี่สามารถบ่ให้ถูกจับได้แบบสบายเนาะ
แม่น
เพราะว่ามีใบรับรองใบยืนยันบ่แล้วก็ได้น้องต้นนี่ก็หน้าตาดีเนาะได้พ่อบ่เพิ่นเว้านะ
อืม หน้าตาดีได้พ่อ
อ๋อคนหุ่นแบบนี้เป็นดาราได้
มี FC คอมเมนต์ว่าให้เจ้าคันไปแล้วไปเป็นสังกะรีวัดก่อนเพิ่นว่าเนาะ
ถ้าบ่มีอันวางใดตามรังลวงพอเนาะไปแบกขนมบ่
แม่น บ่ว่า แม่นเพราะว่าการศึกษาอีหยังก็บ่ได้ค่อยมีปานใดเด้เฮาก็ไปศึกษาในวัดในว่าเอาเท่านั้นนะ
แม่ว่าคันสมมุติไปเป็นแบบนั้นน้องต้นสิอยู่บ่แบบนั้นก็ได้
ยอมนะบ่กล้าเฮ็ดนะบ่กล้าอยู่
แล้วสิไปอยู่ไปได้ถ้าบ่กล้าอยู่
มันแบบ มันเป็นบ่ได้อยู่ก็เคยอยู่วัดนะบวช
อยู่ไทยมันต่างอยู่พี่เด้เนาะคำว่าอยู่ไทยนะเป็นบ่ในหนังเนาะเขาไปหิ้วคุหิ้วหยังให้เนาะ
อืม
นั่นคือเขา
เป็นมันละคักแท้ๆเนาะ
แม่นก็เอิ้นว่าสังกะรี
ไปหิ้วขนมให้เพิ่นหิ้วเครื่องผู้คนใช้บ้านแล้วเนาะ
อืม
อืม
ก็เมื่อคืนนี้ถามมาแล้วถ้าไปนี่ไปอยู่วัดบ่ข้อยถามแล้วว่าบ่แล้วว่านั่นละมีแล้วบ่อนอยู่แล้วก็ว่ามัน
ว่า แต่ว่าเรามีญาติพี่น้องเราอยู่เนาะ
แม่น
ไป การเฮ็ดงานแล้วเนาะ
แม่น
เรามีญาติพี่น้องเราอยู่ว่าซั่นจ้ะเหตุการณ์เหตุงานนำเพิ่นสร้างชีวิตตัวเองใหม่เริ่มต้นใหม่ครับชีวิตเลยนะเพราะว่าอายุเจ้าก็ยังน้อยอยู่เว้าในอนาคตอาจสิมีฟอร์จูเนอร์ขี่มาบ้านก็เป็นไปได้เนาะชีวิตยังน้อยอะไรได้
แม่คนเฮามันเบิ่งบ่เห็นได้เนาะภายข้างหน้าอนาคตเนาะ
นั่นแล้ว
อาจไปโยคันเฮามีใจสู้เนาะถึกสมมุติถึกว่าดวงเฮาดีไปถึก
วางดีวางงามเนาะ
แม่นก็อาจจะได้ขับฟอร์ดเรนเจอร์ไต่ครัวแบบว่ามิตรภาพลาวเฮาก็มาเยี่ยมทางนี้ก็จะลืมพวกอ้ายได้พวกอ้ายเป็นสะพานให้แล้วกันเนาะ
แม่นแม่น
เอาขนมมาต้อนกันจักก้อนสองก้อนพอได้กินเนาะ
<laughs>
โอ้น้องต้นก็ยิ้มได้เนาะเมื่อนี่เพิ่นดีใจพี่น้องเอ้ย
นี่ได้ ถือว่าทำเต็มที่เนาะ
ทางทีมงานเฮาก็บ่ว่าแต่น้องต้นและทางทีมงานเฮาก็ดีใจคือกันเพราะว่าได้อันเห็นเนาะ
แม่นทั้งพ่อเพิ่นก็ดีใจ
แม่นเฮาก็พยายามมาจักทิศแล้วนี่บ่โอ
โอ้ยสิบ่เดือนเลย
เฮาพยายามตามนี่ได้
แม่นถ้ามีโอกาสจะข้ามไปยามพระตีอยู่ได้นี่
อ๋อ อันหลวงพ่อตีบ่
แม่น
อ๋อแม่นก็อยากความไปยินดีกับเพิ่นอยู่เนาะแบบว่า
แม่นพยายาม
เยี่ยมพยายามไปนมัสการเพิ่นนำ
เพิ่นว่าสิมามุกบ่เพิ่นเว้าอยู่บ่
แม่นเพิ่นเว้าว่าสิความ เพิ่นเว้าเมื่อคืนนี้ว่าโทรมาว่าสิมาอยู่ภาคนั้นนะ
โย
เจ้าอัน
มามุกนะ
บ่ได้เอาเบอร์เจ้าเองให้เพิ่นบ่
ซิมเรามันเพิ่นปิดการนำใช้เด้เราบ่ได้ใช้ซิม
โย
ถ้าอยากติดต่อก็ทางทีมงานเราก็เอาเบอร์ในอินโทนนั่นเด้เนาะ
แม่น
แล้วเราก็ใส่อินโทนลงไปมีเบอร์มีไลน์พร้อมนี่นะ
เบาอีหลีบ่ได้เบาอีหลีบ่ได้ใช้เบอร์ใช้ช่วงหนึ่งละจักไปได้ช่วงเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดเกี่ยวกับผู้สาวนะ
ผู้สาวโทรมาบ่
FG โทรมาอยากได้ผู้สาวหลายโพด
<laughs> บ่ระวังผู้สาวโทรมามีให้ได้เนาะ
<laughs> ไปว่า ลุงเตี้ยดิลุงเตี้ยดิ
ยังนะ อืม
ไปพุ่นน่ะสิเอาเมียอยู่พุ่นเลยบ่สมมุติไปนะดังเทื่อหมู่เจ้าเบิ่งเด้เดี๋ยวนี้เนาะ
ยังเว้าบ่ได้เลยค่ะ
อ๋อ
ให้ไปฮอดก่อน
จังว่าบ่
ฮอดพ่อก่อนนะ
ผู้สาวไทยงามไหนผู้สาวไทย
แม่น
ขาวอุ่นลูดเท่าได
แต่คนไทยงามแห่งไหนไทยก็มักอยู่คันมีเนาะ
เนาะ
แม่น โอ้สุดยอดอะดิ ต้น
เท่าไดตัดค่าตัดผม
15บ่หรือ20แล้วก็ยังบ่รู้บ่ได้ตัดแต่หึงล่ะ2-3เดือนแล้วแต่ลงมาแต่สัญญา
เจ้าต้องตัดผม
นั่นไหนก็ไปตัดผมก่อนเด้อน้องต้นเด้อก่อนสิเดินทาง
ชุมอ้ายก็บ่กล้าพาไปคือกันนะบ่ตัดผมเนาะเขาสิจับตั้งชุมอ้ายพร้อมมาแล้ว
ไก่หอบเบิดเนาะ
เขาว่ามันพายมาจากมัดพวกนี่ก็สิว่าจังซี่อีก
โอ้ ได้ไปแล้วก็มีแต่
ฟังเบิ่งอีกน่าจะอีก2-3มื้อพุ่นแล้วเนาะ น้องต้นเนาะ
แม่น
บอกแม่แล้วบ่
บอกแล้วนะ
ทางอันแม่เฒ่าก็แล้วก็ยินดีนำอยู่บ่นี่
แม่นแล้วเราก็ว่าแล้วแต่แม่มึงแล้วเราว่า แล้วอีแม่เราก็โทรมามื้อตอนแลงก็เราก็บอกว่าถ้าไปก็
ติดต่อมาแน่บ่
ให้เบิ่ง ให้เบิ่งตัวเองนะเราว่านะบ่ให้ถือหั่นถือนี่ไปถ้ามีกิน
ดูแลตัวเอง ติด
แนวผิดกฎหมายก็ให้กินยาก่อนจั่งลงไปแล้วว่านะ
โอ้เราห่วงแบบนั้นนะเนาะ
แม่น
ห่วงยันลูก แบบว่ามีสารเสพติดเกี่ยวกับ ร่างกายเนาะ
แม่น
แม่น
อืม สุดยอดจริงๆเนาะ
อืมพี่น้องเนาะ
อืม
ไผนอนนำเมื่อคืนนี่เฮียแบงค์บ่
นอนเพลียจริง
โอ้เหรอเฮียแบงค์ติดมานอนนำ
มีคนตีนติดบ่มานอนนำเพิ่นส่วนหลาย
คนติดที่คือเป็ดนี่
ตีนติดบ่
แม่นทั้งอ้ายทั้งน้องเลย
โอ้ ผู้ที่ว่าอั่นเคยมานอนนำเจ้าประจำนำเพิ่นตีนติดบ่
แม่น
ติดแบบไหนติดแบบนิ้วติดกันบ่
แม่นติดกันเลย
เป็นตีนแบบเป็ดนี่บ่ เออสร้างมีเนาะ
<laughs> แปลกประหลาดอีกแล้ว
แปลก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 
ว่าพื้นแปลกก็แปลกแค่พี่น้องเลยเนาะ
มีแต่ว่าให้บ่าวโอบาดนี้ติดต่อเนาะ
ทั้งผาตี
ทั้งอันหลวงพ่อตีเพิ่นให้
แล้วก็ที่หาวิธีข้ามถ้าข้ามบ่ได้แท้ๆก็สิได้ให้เจ้าหน้าที่เพิ่นแล้วพาข้าม
หาวิธีความ เจ้าหน้าที่ในด่านบ่
เจ้าหน้าที่เรือ
เจ้าหน้าที่เรือบ่
ทหาร
มีบ่บัดนั้นก็ได้
เอ้า เพิ่นก็ต้องช่วยเหลือแล้ว
เอาแบบนี้มื้ออื่นเนี่ยถ้าเฮาลงด่านเลยซั่นละ
เจ้าถามบ่
แม่นลงไปอันแบบว่า ไปถามรายละเอียดสิเอาความจั่งใดไปเฮ็ดจั่งใดปรึกษาเพิ่นเนาะ
แม่น ลายมีอ้ายผู้หนึ่งเราอยู่ประจำอยู่ด้านน่ะเลิกลายแล้วอันลบแล้วสิไปถามเอาน้ำอันคนหูจักอีก
แบบว่าไป
มื้อนี้ ติดต่อเพิ่น
สื่อสารรายละเอียดก่อนปรึกษา
เพราะว่าทุกอย่างเขาต้องเอาละเอียดได้จังหน่อยเพิ่นสิเอาน้องต้นไปเป็นชาวประมงได้
เนาะบ่แน่นั่นก็ได้ต้องเฮ็ดให้มันรอบคอบเนาะ
อ่า
เพื่อคนที่มีชีวิตที่ดี
มื้อที่ไปนั่นชุมอ้ายต้องได้พาอันลุงหรือว่าอันนั้นเจ้าไปนำเพราะว่าอยากให้เราไปนำให้ส่งให้ฮอดถึงที่
ให้ไปเห็นนำกันเนาะว่า
เออคัน
แม่นมันจำเป็นเนาะ
ชวนเพิ่นไปนำแล้วเฮาก็คือเฮาก็ได้เห็นแล้วบ่ฮู้เฮาก็ได้
ลุง
แม่น
เมียงเนาะ
แม่นผู้ใหญ่ผู้นำพา
เออลุง เราต้องไปนำอยู่แล้วนะ
ซุมอ้าย ซุมอ้ายสิไปชวนเองเนาะ
อืม
นี่คันเจ้าบ่กล้าเว้านำลาวก็ได้ซุมอ้ายสิเว้าดอกมันบ่ยากดอกลุงเมียงเราก็แฮ่งผู้ใหญ่เนาะ
อืมเราให้จะควม
อืม
ว่าซั่นซะบ่คิดฮอดอันหมู่คู่บ่จ้ะคันสิไป
มันก็เว้าเรื่องคิดฮอดมันก็คิดฮอดแหล้วอยากใช้ชีวิตที่ดีคือหมู่ล่ะ
เทื่อหมู่ เทื่อหมู่คู่ไปอันกรุงเทพเจ้าแฮ่งไปลิ้นน้ำง่ายและเจ้าแฮ่งคนไทย
มัน
อ่า
วิทย์สงกรานต์นี่แฮ่งสิบ่มีไผแล้วเขาไปไทยเบิดก็เฮ็ดบัตรเบิดละ
อ๋อ
อืม
เจ้าแฮ่งไปแบบบ่เฮ็ดบัตรไปแล้วเป็นคนไทยคักกว่าเขา
แฮ่งเท่เนาะ
อืม
ไปแบบเท่ๆแล้วตำรวจมาแล้ว <laughs> ผมเป็นคนไทยนะครับพี่แล้วนะเนาะ
ถ้าไม่เชื่อก็เบิ่งบัตรประชาชนผมได้
<laughs> พ่อผมก็พ่อไทยนะเดี๋ยว
<laughs>
ลุงต้นว่าจังซี่ได้ป่ะเนี่ย
เว้าได้หัว
บ่
เฮียบอสนี่พี่น้องเอ้ยเนาะได้อยากหัวได้
บ่หยอกหยอกเนาะ family ให้ละพี่น้องเพราะว่านี่คือเรื่องจริงเนาะอ่ะจังใดกันเนาะ
เออ แม่มีแต่ให้น้องนะไปตัดผมก่อนพ่อเจ้านั่นแล้วดีใจแฮงแล้วมาถ่าแล้วตอนนี้นะให้เจ้าเตรียมตัวโลดเนาะ
อืม เออ เพิ่นละเพิ่นเว้าลาวบ่ได้เด้เพราะว่าเพิ่นเป็นพระเด้ต้องเพิ่นรุ่นพระอาจารย์
แม่น
เวลาว่าคุยโทรศัพท์กับเพิ่นนี่
หลวงปู่
เราต้อง นมัสการหลวงพ่ออะไรแบบนี้เด้อบาดนี้การคุยบ่แม่นได้สิสบายดีคือคนทั่วไปบ่ได้มันบาปเวร
อืม นั่นแหละบ่บาปดอกใดก็เฮาก็บ่ได้ด่าเพิ่นเนาะได้บาปจะไดเฮา
แม่น บ่มันเป็นภาษาพุทธนะว่าโอ้
สาพระบ่
แม่นภาษาพระภาษาเจ้าเพิ่นนมัสการครับหลวงพ่อนะแม่นคนหนุ่มธรรมดากะหลวงพี่นะ
อ๋อเราวัด
แบบนี้เด้อบาดนี้
หลวงพี่เชิญกินเลยครับเดี๋ยวผมจะสั่นข้างล่างคือว่าท่านอีก
ทำแสดงหนังเลย <laughs> อ่ะยังไงก็สบายดีน้องต้น
เออ แท้เจ้าบ่เอาเงินให้น้องต้นตัดผมบ่
โอ้เอาให้
<laughs> เดี๋ยวเงินให้น้องต้นตัดผมก่อนพี่น้องเออเนาะ
เนาะ เอาให้น้องต้นไปตัดผมก็ไปกินเพอตอน สายๆจักหน่อยเนาะ
นี่เด้อพี่น้องเนาะ
คนละครึ่งเด้อ
<laughs> ผู้ละเกิน
อ่า
นี่ก็พอจะดอกค่าตัดผมก็กินไปให้ตัดได้
แม่น
ให้ตัดให้คือว่าตัดอันชำบ้านชำเมืองก่อนก็ได้ก็เฮาสิเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเด้
แม่น
เฮาบ่เอาสูตรเก่ามาใช้ว่าซั่นนะช่วงผมไปรุ่นโพดเนาะ
แม่นแม่น อ่ะ เออ
ฮะเนาะ
อ่ะ
อ๋อใจเด้อ
จ้ะ
เออ
ขอบใจหลายๆ
อะ
สบายดี
จังใดก็เฮาก็สิจบคลิปแค่นี้เลยเด้อ
สิจบคลิปส่ำนี้แล้วเนาะแล้วมีหยังคืบหน้าทางที่แจ้งต่อเนาะ
แม่น ก็คือเดี๋ยวนี้เบาลิกับเบาบอสก็กำลังดำเนินการค้นคว้าพี่น้องเอ้ยว่าสิพาน้องข้ามอะไรเขาก็ต้องปรึกษาหลายฝ่ายสิฟังแต่ผู้หนึ่งผู้เดียวบ่ได้ เวลาเฮาสิพาข้ามเนาะ
แม่นเฮาก็
ก็คือเฮากำลังพยายามอยู่
ชอกวิธีเนาะ
โดย แล้วก็สิเอาน้องข้ามให้ได้อะไรพี่น้อง โดยที่ข้ามแบบใดที่บ่ผิดกฎระเบียบของบ้านเมือง
และ ทางทีมงานเฮาก็สิขออันไปเดินทางนำหลวงพี่ตีเฮาได้อย่างดำเนินได้นะเฮียโอ้ย
แม่นแล้วจังว่านะแล้วจังว่าแต่หน่อย FC สิด่าลำหลัง
โย แม่นอยู่ด่ากะทางเฮามันบ่มีเด้
<laughs> โอเคโอเคจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาหน่อยเด้อพี่น้องเนาะเฮียบอสกับบ่าวโอเนาะสบายดีสบายดีน้องสบายดีสบายดี
แม่น โดย สบายดีฝากติดตาม